รู้หรือไม่ Ranger XLS ตอนนี้นะคะ ราคา 809,000 บาท หันราคาเหลือเพียง 599,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้เลยที่อยู่ข้างหลังฝนนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 170 แรงม้า 405 นิวตันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะคันนี้ มาเลยสุดพิเศษ คันนี้นะคะจะเป็นสีขาวค่ะ แล้วก็จะมีสีดำและสีเทาดำนะคะ ที่แบบพร้อมส่งมอบเลยค่ะ และด้วยคันนี้เป็นตัว Ranger ยกสูงนะคะ ถือว่าครบครันทีเดียวเลยค่ะ ให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวฝนพาไปดูภายในกันค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้าค่ะ อันนี้พร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ มีแท่นชาร์จให้ด้วย จะเป็นตัวที่เสียบสาย Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ พร้อมกับหน้าจอกลางค่ะ และด้วยความเป็นฟอร์ดเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100%นะคะ ถือว่าครบครันกันเลยทีเดียว นี่ ซึ่งตัวแคปนะคะ ถือว่านั่งสบายนะคะ ตรงนี้ มีด้านหลังให้นั่งด้วย นั่งได้ถึง 4-5 คนเลยทีเดียว โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะคะ ด้านหลังตรงนี้มาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ส่องสว่างได้ดีมากเลย ข้างหลังนะคะ จะบรรทุกสัมภาระจะไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าจะขนผลไม้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือให้แบบพิเศษสุดๆค่ะ ถือว่าครบครันเลยค่ะคันนี้ค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังมีกล้องด้วยค่ะตรงนี้ค่ะ พร้อมกับโลโก้ Ford FORD ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ถือว่าโอเคเลยนะ คันนี้ราคาไม่ถึงล้านนะคะ แค่ 599,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะสนใจรุ่นนี้นะคะ ติดต่อที่เซลล์น้องฝนได้เลยนะคะ 097-975-0305 ค่ะ บ๊ายบาย คิดถึงฟอร์ดคิดถึงฝนนะคะ
Do you mind if I come through?